ค่ะเป็นระบบที่ช่วยให้ ผู้ใช้งานเนี่ยค้นหาข้อมูลในช่วงน้ำท่วมได้สะดวกขึ้นนะคะก็อย่างที่เราทราบช่วงที่น้ำท่วมที่ผ่านมาเนี่ยข้อมูลโดยเฉพาะบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยจะมีอยู่เยอะมากนี้ผู้ใช้เนี่ยก็จะมีความต้องการข้อมูลที่ใกล้ตัวหรืออะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวเองมากกว่าที่จะต้องไปดูข้อมูลทั้งหมดนะคะนี่ก็เป็นระบบอันนี้มีอยู่ทั้งหมด3ระบบที่ทำในเรื่องต่างๆซึ่งจุดเด่นของมันก็คือสามารถให้ผู้ใช้เนี่ยเข้าถึงข้อมูลที่ต้องการได้รวดเร็วมากยิ่งขึ้นโดยการอ้างอิงตำแหน่งของผู้ใช้ก็คืออย่างน้ำท่วมเนี่ยมันจะมีเหตุการณ์เกิดขึ้นหลายๆเหตุการณ์อย่างบางที่ก็น้ำท่วมแล้วบางที่ยังไม่ท่วมหรือบางที่ก็เริ่มฟื้นฟูฉะนั้นความต้องการของผู้ใช้ในแต่ละพื้นที่เนี่ยก็จะต่างกันระบบนี้ก็จะเข้าไปช่วยในตรงนั้นนะคะโดยเอาข้อมูลของผู้ใช้เฉพาะเรื่องของตำแหน่งเนี่ยมาช่วยในการสืบค้นค่ะ
ทีนี้การทำงานนะคะในการที่จะเข้าถึงผู้ใช้แต่ละคนที่เขาจะให้ความช่วยเหลืออย่างเงี้ยค่ะเราระบบในการทำงานขั้นตอนยังไงบ้าง
ค่ะก็คือขั้นตอนอันนี้มันจะแบ่งเป็น3ระบบงั้นขออธิบายทีละระบบแล้วกันนะคะอย่างเริ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นระบบรายงานข้อมูลอันนี้ก็คือข้อมูลในสถานการณ์น้ำท่วมอันนี้ก็คือช่วงที่น้ำกำลังท่วมอยู่หรือเพิ่งจะเริ่มท่วมอันเนี้ยก็คือจะให้ข้อมูลว่ามีสถานการณ์น้ำท่วมอยู่ที่ไหนหรือว่าที่ยังไม่ท่วมเนี่ยระดับน้ำในคลองเนี่ยเป็นยังไงสูงกว่าปกติหรือเปล่านะคะหรือว่าถนนอย่างถนนที่บล็อกถัดไปเนี่ยเขาเริ่มท่วมหรือยังมีใครรายงานเราจะได้เตรียมตัวได้ถูกมีการทำงานของมันก็คืออันนี้ชื่อระบบว่า TVIS Plus นะคะคือแล้วเราก็จะอ้างอิงพิกัดทางภูมิศาสตร์ของตัวผู้ใช้ก็คือระบบเนี่ยจะทำงานอยู่บน2อย่างคือเป็นแอปพลิเคชันบน Android Application หรือว่าเป็นบน เนี่ยนะคะ มี Android Application เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะแล้วก็จะมีบนสำหรับคนที่ไม่ใช้ Android จะใช้เป็น iPhone หรือว่าใช้เป็น PC เนี่ยเราก็จะมีหน้าเว็บให้เข้าไปได้หรือว่าจะใช้โทรศัพท์เข้ามาก็ได้นะคะก็คือว่าเข้ามาปุ๊บเนี่ยการใช้งานของระบบก็คือระบุตำแหน่งโดยวิธีการระบุเนี่ยถ้าเป็นแอปพลิเคชันเนี่ยหรือว่าเป็นบนเว็บไซต์เนี่ยมันจะสามารถโปรแกรมเนี่ยมันจะรู้ตำแหน่งของเราได้โดยอัตโนมัติโดยดึงจาก GPS หรือว่าจาก ตรงเสาสัญญาณโทรศัพท์หรือว่าใน network เนี่ยมันก็จะมีตำแหน่งของผู้ใช้อยู่มันเป็นตำแหน่งคร่าวๆที่เอามาพลอตบน map แล้วเราก็จะทราบตำแหน่งซึ่งผู้ใช้ก็สามารถขยับได้หรือว่าถ้าโทรศัพท์เข้ามาเนี่ยเราจะให้กดเป็นรหัสไปรษณีย์ก็จะเป็นการระบุตำแหน่งของผู้ใช้คร่าวๆถ้าเราได้ตำแหน่งแล้วอย่างเช่นอย่างตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานวิทยาศาสตร์ใช่ไหมคะระบบเนี่ยระบุตำแหน่งเราได้แล้วเราก็จะทำการสืบค้นข้อมูลเฉพาะเหตุการณ์ที่อยู่ใกล้ๆตัวเราก็อาจจะเช่นเป็น คลอง1คลอง2หรือว่าถนนพหลโยธินด้านหน้าที่ข้อมูลส่วนอื่นๆเช่นน้ำท่วมในกรุงเทพมหานครหรือว่าใน ดอนเมืองหรืออยุธยาเนี่ยอาจจะไกลเกินไปมันก็จะไม่แสดงขึ้นมาระบบเนี่ยก็คือเราจะมีแหล่งข้อมูลอยู่เราแบ่งเป็น6หมวดนะคะก็จะมีเนื่องจากเรื่องความน่าเชื่อถือของข้อมูลเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเราก็เลยจะแยก แหล่งข้อมูลตามความน่าเชื่อถือด้วยนะคะอย่างเช่นแยกเป็นข้อมูลจากภาครัฐอันเนี้ยก็จะเป็นเซ็นเซอร์ของกทมบ้างหรือเป็นการรายงานการปิดถนนของ ทางกรมทางหลวงบ้างซึ่งความน่าเชื่อถือจะสูงนะคะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งเนี่ยจะเป็นจากสังคมออนไลน์นี่ข้อมูลก็เยอะอยู่แต่ว่าเราบอกให้ผู้ใช้ทราบว่ามันมาจากสังคมออนไลน์นะคุณก็จะต้องกลั่นกรองข้อมูลเอาเองว่าความน่าเชื่อถือเป็นอย่างไรแล้วก็จะมีเรื่องที่แยกเป็นเฉพาะกิจก็คือช่วงแรกๆเนี่ยจะมีคนต้องการทราบเรื่องศูนย์พักพิงหรือจุดจอดรถนะคะแล้วอย่างหลังๆเนี่ยก็เอ๊ะน้ำจะท่วมไหมเราก็เอาแผนที่ที่นักวิชาการอย่างดร.เสรีสุภราทิตหรือทางทีมกรุ๊ปเนี่ยทำไว้เข้ามาแล้วทีนี้แทนที่เราจะต้องนั่งไล่หาว่าบ้านเราอยู่ตรงไหนเนี่ยระบบเนี่ยก็จะปักหมุดให้เลยว่าคุณอยู่ตำแหน่งนี้นะคุณดูค่าคาดการณ์ได้เลยนะคะแล้วอันนี้ก็เป็นระบบเดิมที่เรามีอยู่ก่อนจะทำเรื่องน้ำท่วมก็คือเรื่องสภาพจราจรมีกล้อง CCTV มีป้ายจราจรแต่ว่าอย่างกล้อง CCTV เนี่ยช่วงน้ำท่วมก็จะพอเห็นได้ว่าน้ำระดับน้ำเป็นยังไงแห้งแล้วหรือว่ามีปริมาณน้ำเพิ่มขึ้นนี่ก็เหมือนปรับใช้ได้เหมือนกันนี่ก็คือเป็น6แหล่งข้อมูลเมื่อเราทราบตำแหน่งเราแล้วเช่นเราจะหาเนี่ยเหตุการณ์ที่ใกล้อุทยานวิทยาศาสตร์เนี่ย ระบบก็จะไปดึงข้อมูลจากทั้ง6แหล่งแต่เอาเฉพาะที่ใกล้ตัวเรามาแสดงโดยที่จะมีการเรียงระดับข้อมูลนะคะตามจุดที่ใกล้ที่สุดไปจุดที่ไกลที่สุดนะคะอันนี้เป็นระบบที่1อันนี้ก็คือระหว่างเกิดเหตุการณ์นะคะหลังจากน้ำท่วมผ่านไปแล้วเนี่ยเราต้องการที่จะฟื้นฟูบ้านเราเนี่ยใช่ไหมคะก็จะเข้าทีนี้ตอนนั้นก็จะมีคำแนะนำมากมายที่เกี่ยวกับการฟื้นฟูซ่อมบ้านหรือเป็นแม้แต่คำเตือนที่ว่าก่อนจะเข้าไปให้ระมัดระวังเรื่องไฟเรื่องอะไรอย่างเงี้ยนะคะก่อนที่เราจะเข้าไปซ่อมบ้านเข้าไปดูบ้านหรือเข้าไปดูแล้วเนี่ยจะเริ่มทำการซ่อมเนี่ยเราก็สามารถหาข้อมูลได้แต่แทนที่จะต้องเข้าไปอ่านทุกอย่างซึ่งอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับไม่ได้เป็น ที่มันเหมือนกับบ้านเราเช่น บ้านเราอาจจะท่วมไม่มากอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่ต้องไปต้องดูเยอะ ก็คือจะเข้ามาเลือกตรงนี้ได้ค่ะนี่ก็ไปรวบรวมข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญมาจากหลาย ๆ ที่นะคะเป็นคำแนะนำแต่ว่าเอามาจัดหมวดหมู่ใหม่ก็คือใช้ลักษณะของ ontology เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของ เป็นคำสำคัญแต่จัดกลุ่มเป็นลำดับชั้นนะคะที่ผู้เชี่ยวชาญเนี่ยจะมาดึงความเชื่อมโยงของ หมวดหมู่ของเรื่องน้ำท่วมเข้าไว้ด้วยกันแต่ว่าอันเนี้ยคือระบบก็จะทำให้อัตโนมัติโดยที่เวลาเราเข้าไปที่เว็บไซต์เนี่ยนะคะ technology.in/rebuild เนี่ยเราก็จะเข้าไปกรอกข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับตัวเราเช่น ตำแหน่งบ้านเราอันนี้ก็จะใช้ระบุเป็นรหัสไปรษณีย์เหมือนกันคร่าวๆว่าตำแหน่งอยู่ที่ไหนระบบก็จะทราบว่าตรงนั้นระดับความรุนแรงของน้ำท่วมเป็นยังไงมีอะไรที่ต้องเฝ้าระวังเป็นพิเศษบ้างอะไรอาจจะมีเรื่องไฟฟ้ารั่วหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็เราก็เลือกได้ว่าเราเข้าไปสำรวจบ้านเราหรือยังแล้วก็มีจุดไหนที่ถ้าเข้าไปสำรวจแล้วเนี่ยมันมีจุดไหนที่เราอยากทราบข้อมูลเป็นพิเศษเช่นระบบไฟหรือระบบน้ำหรือว่าเป็นห้องต่างๆคือระบุได้ถึงรายห้องว่าเราอยากซ่อมแซมห้องไหนเช่นห้องครัวก็จะมีคำแนะนำแบบนึงแล้วก็หรือว่าห้องน้ำอาจจะมีรายการสิ่งที่เราต้องดูต้องทำอีกแบบนึงซึ่งเราก็สามารถคลิกเลือกเข้าไปในเรื่องที่ตรงกับความต้องการของเราได้ง่ายขึ้นนะคะระบบสุดท้ายอันนี้เป็นระบบฝ่ายหน้าสุดอาจจะห่างจากเรื่องน้ำท่วมนิดนึงแต่ว่าก็คือจะหลักการเดียวกันก็คือจะอ้างอิงจากตำแหน่งของตัวเราเป็นหลักอันนี้เป็น Crime Map ก็คือจะดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ไม่ปกติเหมือนกันนะคะที่เกิดขึ้นที่ทำกับร่วมกับสภ.91นี้เขาก็จะมีรายงานเหตุการณ์ต่างๆอาจจะช่วงนี้ก็จะเป็นเรื่องไฟไหม้ที่จะมีถี่หน่อยนะคะทีนี้วิธีการใช้งานอันนี้เป็นระบบที่ทำบน Android แล้วก็คาดว่าจะเปิดตัวในช่วงก่อนสงกรานต์นะคะก็คือว่าเราไปลงแอปพลิเคชันเนี่ยแล้วเราสามารถเลือกได้ว่าเราจะเฝ้าระวังตำแหน่งไหนเช่นบ้านเราหรือว่าอาจจะที่ทำงานหรือคุณพ่อคุณแม่ก็อาจจะโรงเรียนของลูกๆว่ามีอะไรเกิดขึ้นใกล้โรงเรียนหรือเปล่าเมื่อเราเลือกตำแหน่งเช่นเราก็เลือก เราจะเฝ้าระวังบ้านที่ทำงานแล้วก็โรงเรียนของลูกอย่างเงี้ยค่ะก็ไปเลือกในแผนที่เอาไว้ทีนี้ถ้ามีเหตุการณ์มีใครรายงานผ่านสพ91มา ใกล้บริเวณนั้นเนี่ยระบบก็จะแจ้งเตือนมาอัตโนมัติเราก็จะทราบได้ว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าและนอกจากนี้ก็จะมีการที่ให้ดูเหตุการณ์ย้อนหลังเช่นเราไปสถานที่แปลกๆที่ไม่คุ้นเคยมาก่อนอย่างเงี้ยเราอาจจะเอ๊ะมันปลอดภัยไหมที่จะไปบริเวณนั้นในตอนกลางคืนโดยเฉพาะผู้หญิงเงี้ยใช่ไหมคะก็อาจจะขอไปดูว่าในบริเวณนี้เป็นบริเวณที่ปลอดภัยหรือมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ่อยไหมถ้ามันมีรายงานเกิดขึ้นบ่อยๆอาจจะเป็นว่าเราอาจจะต้องหลีกเลี่ยงสถานที่นั้น ค่ะก็อย่างที่บอกไปแล้วค่ะช่วงภัยพิบัติอย่างเงี้ยมันจะมีข้อมูลอยู่เป็นจำนวนมากทีนี้แล้ว แต่ว่าเราต้องการการตัดสินใจในเวลาที่รวดเร็วอย่างเช่นเรื่องน้ำท่วมเนี่ยอาจจะมีเวลาเตรียมที่จะเก็บของแบบไม่กี่วันถ้าเราได้ข้อมูลที่มันตรงกับความต้องการของเราอย่างรวดเร็วเนี่ยมันจะช่วยให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นหรืออย่างเรื่องภัยพิบัติเนี่ยถ้ามันมีอะไรที่อยู่บ้านเราเนี่ยเราอาจจะรีบกลับไปดูบริเวณบ้านได้ทันก็คือเป็นการกรองข้อมูลให้ผู้ใช้ในระดับหนึ่งนะคะ จะได้ไม่ต้องไปเข้าไปดูข้อมูลทั้งหมดที่มีอยู่เป็นจำนวนมากค่ะ ค่ะก็จะมีเรื่องของข้อมูลนะคะก็คือตอนนี้เป็นระบบเนี่ยมันจะทำงานไม่ได้ถ้ามันไม่มีข้อมูลเข้ามาใช่ไหมคะ ก็คือจะต้องมีการหาพันธมิตรอย่างทางสพ91หรือทางกทมอะไรเงี้ยที่จะเป็นคนให้ข้อมูลนี้ก็จะมีส่วนหนึ่งที่เพิ่ม ช่องทางการเข้าข้อมูลให้มันตรงกับความต้องการของผู้ใช้มากขึ้น ส่วนระบบก็คงจะปรับให้การใช้งานได้สะดวกมากขึ้น หรือว่ามีอย่างอันนี้ก็มีเพิ่มเรื่องว่าดูข้อมูลย้อนหลังเนี่ยเป็นต้นก็จะช่วยในการตัดสินใจได้มากขึ้น อันนี้ตัว demo อันนี้ขอ demo เป็นระบบจะเป็นช่วงน้ำท่วมแล้วกันนะคะจะได้เห็นภาพชัดขึ้น อันนี้จะเป็นช่วง ตอนอันนี้เป็นตัวแรกที่เราพูดถึงนะคะชีวิตศาสตร์ซึ่งเป็นรายงานสถานการณ์ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลย้อนหลังช่วงประมาณปลายเดือนพฤศจิกายน ก็จะมีว่าบางที่นี่เริ่มน้ำเริ่มลดบางที่นี่ก็เพิ่งเริ่มท่วมใหม่ๆทีนี้